สวัสดีเพื่อนๆค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องของน้ำ Mantanee Nancy นะคะ วันนี้นะคะแนนอยู่ที่เมืองไทย วันนี้ <laughs> ขอบตา ก็เมื่อกี้นะคะแนนก็ลงไปงานมาด้านล่างนะคะ แต่ก่อนที่จะพาเพื่อนไปดูงานกันก็นะก็มาเปิดช่องกันก่อนนะคะ วันนี้นะคะแนนก็มานี่นะคะ เป็นสินค้าของพี่เอมี่นะคะ ซึ่งเราอ่ะมารับรางวัลนะคะ รางวัลอันเนี้ยพี่เอมี่เขาได้รางวัล เป็นรางวัลที่มีคุณค่าทางจิตใจมากๆนะคะ คือว่า เป็นรางวัลที่เป็นสินค้าที่เด่นอะไรอย่างนี้นะคะนางก็เลยมารับรางวัลนะคะซึ่งสินค้านี้เป็นโปรตีนนะคะ โปรตีนที่มี จากพืช4ชนิดมีอะไรดีๆหลายๆอย่างมากมายเลย ถ้าใครจะลดความอ้วนเนี่ยคือโปรตีนนี้ช่วยได้นะคะ แต่นางก็จะไม่อวยยศสินค้าเยอะ ถ้าใครอยากดูก็ไปติดตามกันได้ในแฟนเพจนะคะ แต่วันนี้ vlog นี้นะคะ จะพาเพื่อนมาดูเกี่ยวกับ บรรยากาศของการรับรางวัลนะคะ เดี๋ยวเพื่อนไปดูกันเลยนะคะว่ามันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะคะ ก็เอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆกันแบบเล็กๆน้อยๆนะคะ และนี่ก็คือหนึ่งเหตุผลของการกลับมาเมืองไทยในครั้งนี้ค่ะ พี่มี่ จะต้องตรวจ ATK ก่อนเข้า นี่นะคะคือรางวัลที่พี่มี่ได้รู้สึกคือ Top 20 Award ค่ะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็เรากำลังจะเข้างานนะคะ อยู่ที่ไหนขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขออนุญาตครับกระดาษด้วยนะครับ
อันนี้น่ารัก ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปในงาน ขอบคุณค่ะ ให้เผื่อไว้เหรอคะ ขอบคุณค่ะ และนี่คือบรรยากาศในงานนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรูปกันนะคะ
ต้องใส่แมสแล้วน้องแนนเดี๋ยวกล้องไม่ถ่าย เดี๋ยวใส่อันนี้ไว้นะ
ใส่เข้าไปเลย เอาสินค้าไปถือด้วยค่ะ
อ๋ออยากให้เห็นกล้องด้วยกันได้ได้
เอาหน้ากากมา
โอเค
จะบังแสง
ได้อยู่
ได้ได้ โอเคครับพร้อมนะครับหนึ่งสองสามครับ
ทุกคนพี่เลี้ยงดารา <laughs> ใครให้มากกว่านี้บ้าง ก็นี่นะคะ ตอนนี้เราก็จะปิดจ็อบของการมารับรางวัลวันนี้แล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ <laughs> เอามาให้ดูว่าดิฉันมีสมบัติเยอะมากนะคะ อีกหนึ่งภารกิจนะคะ คือแนนต้องลงมาที่ภูเก็ตนะคะ แต่ก่อนไปทำภารกิจมาเที่ยวกันก่อนค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Crash Club Beach นะคะ ที่หาดในเทาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าผับแห่งนี้ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะคะ คือเข้าไปแล้วก็คือมีความรู้สึกว่าตายฉันอยู่เมืองไทยหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าอากาศเป็นที่บอกเราว่าประเทศไทยจ้าเธอ เพราะมันร้อนมากนะคะ คือจริงๆที่เนี่ยถ้ามากันเนี่ยต้องมาในตอนบ่ายนะคะ ในตอนที่แบบพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้ก็คือพี่เต้นะคะเขาก็แบบพาเรามา survey ว่านี่เธอมุมเช็คอินแหล่งเช็คอินนะ มาภูเก็ตก็ต้องมานะคะ ซึ่งภารกิจของการมาภูเก็ตครั้งนี้ของแนนนั้นจริงๆแล้วแนนต้องการมาดูบ้านด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้แนน survey หา location ที่จะซื้อบ้านนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้เร่งรีบนะคะ ดูไปเรื่อยๆว่าจะได้ที่ไหนแล้วก็budget เราพอตรงจุดไหนนะคะ ก็นั่นแหละทำให้การมาภูเก็ตครั้งนี้เกิดขึ้นก็คือเป็นการมาเมืองไทยในรอบที่แบบยังไม่ถึงเดือนเลยกลับมาอีกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มี2สาเหตุอันนี้นะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศนะคะที่เอามาฝากเพื่อนๆกันนะคะ Crash Club Beach นะคะ ก็บรรยากาศดีฟูเอ้ย นี่นะคะบรรยากาศ ดีมาก แล้วเขาก็จะมีปาร์ตี้ตอนกลางคืนด้วยแหละทุกคน
ปัจจุบันน้องคือ
จานละ60 บาทข้างทางนะ
ไม่กินไม่กิน
มากินจานละ790 บาทที่เคฟ
เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานจานเท่า
ใช่ นางบอกอยู่เมื่อกี้ไปร้านนู้นมาไปเช็ค
เมื่อวาน
location นางบอกว่าไม่กิน ไม่กินต้องมากินร้านนี้ผัดไทยเธอต้องมากินที่นี่
ใช่ใช่แต่มันเหมือนกับที่เรากินเมื่อวานนะอร่อย
นี่แซลมอนนะคะ ขอบคุณค่ะ
พี่ขอกระเป๋าตังค์หน่อย
เช็คเลยเหรอตอนนี้เลยเหรอ
ตอนนี้เราก็มานวดกันต่อนะคะ หลังจากที่ผจญภัยกันมาทั้งวัน ในอากาศที่ร้อนๆ Oasis
พี่แอนนี่แต่ว่าปกติเวลาพี่มากับแฟนนะพี่ก็ได้ลดอยู่แล้วถูกปะ
นะคะ นี่นะ บรรยากาศดีมากนะคะทุกคน Oasis นี่เดี๋ยวดูรอบๆแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวนะจะ ก็จะมา สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาเลือกโปรแกรมนวดนะคะ บรรยากาศของห้องของสปาที่นี่นะคะ Oasis เขาจะมีหลายสาขา แต่เรานวดที่สาขาที่กำมะลานะคะทุกคน ต่อมาก็จะมี Welcome Drink เป็นน้ำดอกอัญชัน
นวดหลังนวดหลังได้
มาเหรอ <laughs> อย่าสิ อย่าขนาดนั้น ตอนนี้เราเข้ามาที่ห้องของเรานะคะ ซึ่ง เขาก็จะมีห้องนี้ทำได้แค่2คนนะคะ โอ้โห ดุจดั่งกับว่าเราอยู่ที่มาร็อกโก
แต่ตอนเช้าก่อนนะคะ
เหมือนที่มาร็อกโกเลยนะคะทุกคน
บรรยากาศดีมาก
นี่นะคะ เราก็เลือกที่จะนวด นี่ห้องนวดของเรา
มีเสียง
ห้องนวดของเรานะคะ สวยงามมาก
ร้านที่ร้านที่ภูเก็ตอีกสักร้านหนึ่ง
นี่ห้องอาบน้ำนะคะ
อาบน้ำด้วย
เราต้องอาบน้ำก่อนเหรอ
ให้ shower ก่อน
นวดก่อน
ใช่เพราะว่าอาบก่อนได้ไหมคะเพราะว่า
ไม่อาบแล้ว ไม่เสียเวลา
ไม่เราล้างตัวไง
ได้ค่ะ
ล้างตัวนิดนึงก่อนที่จะแบบว่า
เดินผ่านน้ำ
ขอเดินผ่านน้ำนะจะ shower
ให้ดูห้องอาบน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ เราก็มาอาบน้ำที่นี่พี่เอมี่จะโปแล้วนะคะ แล้วก็มีอ่างนะคะ ลงอ่างได้ด้วย นั้นก็อาบน้ำแล้วนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็น ในส่วนของอ่างนะคะ เขาก็จะมีนู่นนี่นั่นให้ที่เราจะต้องใช้นะคะ ห้องน้ำสวยมากนะคะ ดุจดังอยู่ที่มาราแกสนะคะ โอเคค่ะ พี่เอมี่จะ shower นะคะทุกคน ปิดประตูไปเลย ก็นี่นะคะ เป็นห้องนวดอีกที่นึง เขาก็จะมีตู้เซฟให้เราด้วยนะคะ สำหรับที่เราจะเก็บของมี มูลค่าของเราอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปนวดนะคะ 1 ชั่วโมงครึ่ง ทุกคนวันนี้เราก็จะต้องกลับกรุงเทพมหานครแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินที่ภูเก็ตนะ ก็ไปเช็คอินมาเรียบร้อยแล้ว บุญบาปฉันมีบุญฉันเป็นคนมีบุญฉันเป็นคนโชคดีค่ะทุกคน ก็คือว่าพี่เอมี่เป็น Gold Member ของการบินไทยใช่ไหมเราก็ไม่มีสมาชิกอยู่แล้วแหละเพราะเราเป็นพนักงานเราก็ไม่มีแบบโกยเกินอะไรพวกนี้ที่เป็นบัตรทองก็เขาก็เปลี่ยนที่นั่งให้เรานะคะอัปเกรดให้แบบเกรด แล้วก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันค่ะเดี๋ยวไปดูไปทำก่อนปิดคลิปหน้าเดี๋ยวไปรีวิว เลาส์ของการบินไทยที่ภูเก็ตมาให้เพื่อนๆดูกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรมีอะไรให้กินบ้างนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวตรวจ boarding pass แป๊บหนึ่งแล้วก็เข้าไปกันเลย ครัวการบินไทยที่ภูเก็ตนะคะทุกคน ขนมจีนไหมพี่เอมี่น้ำยาปู
เอาไปค่ะ
แล้วก็น้ำยาปูหนึ่งชุดนะคะ
เป็นน้ำยาปลานะคะ
น้ำยาเอาไหม
เอา
เอา
นะคะ
ค่ะ
พี่จะเอาปลาต้องโกะ
ไหนปลาต้องเอาด้วยหยิบเลย อ่ะค่ะปลาต้องโกด้วยนะคะนี่พี่เอมี่หยิบเลยค่ะ
เดี๋ยวสิจานก่อน
แล้วนี่ไงมันมีจานอยู่แล้วทั้งสองชิ้นเลยน้องเอาด้วย
อะไรเหรอ
แล้วก็
ร้อนนะให้เขาอุ่นให้เดี๋ยวบอกให้เขาอุ่นให้
ขอนมไปด้วยนะคะอันนี้นมข้นนะ
คนละตัวค่ะ
นมข้นสังขยามันม่วง
อะไรนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เคยโชว์ของแม่
เอาเลยโบเรา เฮ้ยพี่เออาหารมีเยอะกว่าที่แบงคอก อาหารมีเยอะที่กรุงเทพนะคะทุกคนก็จะมีแซนด์วิชทูน่าแซนด์วิชชีสแซนด์วิชแฮมเราเอาแซนด์วิชอันนี้ดีกว่าแล้วก็ผลไม้นะคะ โอเคผลไม้รวมนะคะทุกคน เอาสลัดได้ไหมคะ และนี่ก็คืออาหารของเรานะคะมีปาท่องโก๋ที่พี่เอมี่ recommend มาว่าปาท่องโก๋การบินไทยอร่อยมากนะคะอร่อยใช่ไหมคะ แล้วน้ำยาปูเขาก็จะให้เป็นมาเป็นกล่องแบบนี้นะคะ อะค่ะกินกันทุกคนหิวแล้ว โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งหลาย นางก็มาปิดคลิปของการมาท่องเที่ยวภูเก็ตนะคะจริงๆอยู่ภูเก็ตเนี่ย3 คืนแต่ทำคลิปแบบสั้นมากเพราะว่า มัวแต่ ไม่มีเวลาเนาะแบบอยากจะ มีเวลาเยอะๆกับเพื่อนเราอะไรเงี้ยแล้วเนี่ยมาดูที่ดินมาดูบ้านที่ภูเก็ตด้วยก็เลย ไม่ได้ถ่ายทำแบบให้มันเต็มที่แล้วพอวันที่ทำคลิปเนี่ยก็คือแบบร้อนระอุมากทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวกลับไปเจอกันที่เยอรมันนะคะหรือว่าแต่แนนจะไปอยุธยาเดี๋ยวแนน ถ้ามีเวลานะคะถ้าแบบไม่งงแงเนี่ยจะเป็นคนที่มีระเบียบแล้วก็ทำคลิปอยุธยามาฝากนะคะไปอยุธยาแค่1 คืน 1 วันนะคะยังไงก็จะเจอกันนะคะวันนี้นะไปก่อนถ้าใครอยากชมรูปสวยๆนะคะก็ไปติดตามได้ใน Instagram ส่วนตัวนะคะนี่มุมนี้เลยไปติดตามเลยนะจ๊ะหรือไม่ก็ในแฟนเพจ Facebook นะคะวันนี้ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ